สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำงานค่ะ
เป็นพยาบาลเหรอครับ
ใช่
เป็นพนักงานโรงแรม
ครับ
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย อื้อหือ สวยแบบอร่อยด้วยเพราะว่ากำลังกินอยู่ ชื่ออะไรครับ
แนนนี่โสดค่ะ
อุ้ย แนนนี่โสดครับ ชื่อลุงจีนะครับอยู่สระแก้วครับผม
โสดจริงเปล่า
จะบอกว่าเข้ามาทีไรก็เห็นกินตลอดเลย
อืม ก็เรามากินแซบอะ กินอะไรอ่ะเป็นก้อนเป็นขนมปังเหรอ
เอาจี
ข้าวจี เฮ้ยกำลังอยากกินเลย
ทอดให้อ่ะ
ครับ
ทำเดียวพอ
น้องแนนนี่โสด
แอดเต้าโจโจ้เครื่องหมายตัวหนอนคนอูด็อก
สนิท จิบ
ทอดโปรโมทให้ด้วยค่ะโปรโมทด้วย
เตอร์ สวัสดีค่ะ
โปรโมทให้ด้วย ได้เลย เดี๋ยวเอาคลิปไปลงเลยโปรโมทเลย อุ้ยอะไรบูบู เราชื่ออันนี้ใช่ไหม เน แนชื่อแนใช่ไหมแน เอาเงียบเลย
ข้างหน้า
น้องแนท
น้องแนทน้องแนท ใช่ไหมน้องแนทใช่ไหม
เพิ่มข้างหน้าให้หน่อยค่ะ
น้องแนทนี่
อืม
โสดา <laughs>
แนนนี่
เราไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม
เคย
เคยเหรอ
กันไงแล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวเอาคลิปไปลงให้บอกว่าแนนนี่โสดไงพี่จำแนนนี่โสดไม่ได้อะ
แนนนี่
วันไหนเราเจอกันวันไหนเมื่อวานก่อน
นานค่ะหลายวันก่อน พี่แนนนี่บอกแนนนี่โสดได้สองครั้งอะเจอกันสองครั้งอะเอ้ยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว
ใช่เหรอเฮ้ย จริงดิใส่ชุดสีอะไร
อันนี้ก็เกิน
วันนั้นใส่ชุดเป็นชุดคอปกใช่ไหม เอาแล้วขนาดตัวเองยังจำไม่ได้เลย
เสื้อ สีดำมั้งคะสีดำ
วันไหนวะ เดี๋ยวนะ สีดำ
ดำที่แนนกินข้าวจี่ไงแล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
อันนั้นมัน
อุ๊ย
นานมาก
นาน
โอ้ยแล้วจะไปหาคลิปยังไงวะเนี่ย
แล้วพูดกับแนนว่าเอาคลิปลงได้ไหมแนนก็บอกว่าเอาลงได้แต่แนนไปย้อนดูแนนยังไม่เห็นจะคลิปเลยบอกเลย
ไม่คือคลิปอ่ะมันต้องทำไปเป็นขั้นตอน
ไม่ตอนลงคลิปปุ๊บทำ
เอางี้เอางี้
จะรอให้มันประติดประต่อเองว่างั้น แล้วค่อยเอามา
เออเอาคลิปนี้เลยเอาคลิปนี้
มีคนงอนแล้วลุง
ไม่ตอนนั้นน่ะไม่สวยเท่าตอนนี้ไง เอาคลิปนี้เลยเนาะ
เหนื่อยอุ้ยเอาดีๆ เอาดีๆหน่อยค่ะเอาดีๆหน่อย
ก็เอาดีตลอดนะไม่เคยเอาไม่ดี
เสียงคุ้นมาก
จริง
โปรโมทว่าแนนโสดไงว่าแล้วแนนไม่มีผัวสักที
นี่เดี๋ยว
รอ
โปรโมทให้
เนี่ย
คืออยากมีผัว
เปิดไปเลยค่ะเปิดไปเลย
เปิดเลยว่าเราอยากมีผัว